สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนา Channel นะคะ วันนี้เราก็มาถึงฮอลแลนด์แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนบ่าย ก็กำลังจะไปบ้านน้องสาวแฟนนะคะ ที่เห็นนั่นคือเป็นโบสถ์เก่า แต่ตอนนี้ Is nog kerk gebruiken of die?
Ja.
Ja, เป็นโบสถ์เก่านะคะ
Katholiek. Links. Stukje. Paars.
Yeah.
Purple.
ไว้ตรงฝั่งตรงข้ามเป็นแม่แปลงดอกไม้ค่ะ แต่มันไกล เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันเปลี่ยนจากร้อนมากๆ มาเป็นอากาศเย็น เย็นนิดๆ วันนี้ก็อากาศดีค่ะทั้งวันเลย มีแดด ก็เต็ม temperatuur Temperatuur ก็คืออุณหภูมิ <laughs> อุณหภูมิก็จะประมาณ10องศานะ 10 graden นะจ๊ะ Of 16 graden nu. เมื่อเช้านี้ประมาณ 10 ตอนนี้ตอนบ่ายนะคะ เราก็จะมากินข้าวที่ร้าน De Engels เดี๋ยวเราก็ไปบ้านน้องสาวก่อนนะคะ ก็จะตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้ทุกที่ก็จะบานสะพรั่ง เดี๋ยวเราจะทำลงคลิปให้ดูรัวๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะคะ ปกติเรามาจะมาเดือนธันวา ก็จะเป็นฤดูหนาว ก็จะไม่เห็นอะไร มีแต่ต้นไม้เหี่ยวๆ ตอนนี้เรามาฤดูใบไม้ผลิ ที่นี่เขาเรียก lente lentetijd เนี่ยเขาก็ทำที่กำลังจะปลูกนะคะ เป็นแปลงดอกไม้ ในโรงแก้วนั้นก็ใช่ ตรงเมืองนี้เมืองลิเซอร์นี้เป็นเมืองขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้ของฮอลแลนด์ เขาจะมีที่โชว์ด้วย โชว์ดอกไม้ที่ชื่อ Keukenhof ที่ขึ้นชื่อไปทั่วโลกนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถึงบ้านก็ถึงบ้านน้องเขาแล้ว ดอกนี้ชื่อดอกนาซิส เป็นดอกไม้เป็นเกือบๆจะชนิดแรกที่เริ่มบานในฤดูใบไม้ผลิ โอ้มีข้างหน้าอีกค่ะ โอ้แต่เราเลี้ยวไปละเลี้ยวเข้าบ้านแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ